สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ผมจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการซื้อควายของชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอวารินชำราบครับ ไปชมบรรยากาศกันพร้อมกันเลยครับ
ภาพเข้ามานะครับ BOYSTAR จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศในตลาดนัดโคกระบืออำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกันนะครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ชาวบ้านก็จะนำวัวแล้วก็ควายมาขายประมาณ
บรรยากาศ
ช่วงตีสามนะครับ ก็จะมีนายฮ้อยมารอซื้อ บรรยากาศของที่นี่จะคึกคักตั้งแต่เช้านะครับ มีทั้งการขายของกินขายเครื่องดื่มต่างๆนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
อืมไปดู
วัวควายก็จะ
ตัวนี้
มีทั้งสวยและไม่สวยนะครับ อยู่ที่สายตานายฮ้อยจะเลือกซื้อและตกลงกันนะครับ ว่าราคาถูกราคาแพง มีลักษณะยังไงนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในการถามราคาของ
ตัวนี้พอเปิดสี่หมื่นห้าแล้วครับ
BOYSTAR นะครับ เป็นนายฮ้อย
อยู่ไสครับพอนี่อยู่ กันทรมครับ
มาจากจังหวัดต่างๆ
อยู่กันทล่มนะครับสี่หมื่นห้าเด้อครับ
นายฮ้อยคนนี้มาจากอำเภอกันทลมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
มาจากไสครับ อันในห้อย
มาจากยางชุมน้อยครับ
ยางชุมน้อยครับผม
ส่วนนายฮ้อยคนนี้
ตัว
โอ้ยลูกแรก
มาจากจังหวัดศรีสะเกษเหมือนกันนะครับ
ให้ลูกเอิ้นไว้สอง
สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นสี่พันห้านะครับ
ลูกแม่
ที่นี่จะเป็นแหล่งรวม
สี่พันห้านะครับ
การซื้อขายวัวควายที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่งของภาคอีสานนะครับ
ทั้งแม่ทั้งลูก
ครับผม
ถ้า
แม่ลูกนะครับสองหมื่นสี่พันห้านะครับ
เกษตรกรจะมาซื้อ
นายห้อยมาจาก
สองสี่ห้า
วัวหรือควายก็จะ
ยางซุ่มหน่อยนะครับ
ต้องมาที่นี่แหละครับ ตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบ
มีเบอร์โทรติดต่อไว้
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหก
หกสามแปดสาม
หกสามแปดสามซื้อห้อยยังครับ
ห้อยติ๊กครับ
ห้อยติ๊กจากยางยางชุมน้อยนะครับ
และสุดท้ายนะครับ เมื่อมีการซื้อขายเสร็จแล้ว นายฮ้อยก็จะเอามาฝากไว้
นี่ครับนี่คือที่
ในบริเวณคอกตรงนี้นะครับ ก็จะมีการเก็บค่าดูแลรักษา
พ่อค้าซื้อไปแล้วนะครับนี่ครับ
ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ
ซื้อแล้วนะจองไว้แล้วนะครับ
ทุกคนก็จะไม่ต้องเป็นห่วงว่าควายของตัวเองจะหายไปหรือเปล่านะครับ